อ่า สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ ตอนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระบอกกระบอก
อะไรก็บอก
ก็บอก
เม็ดเม็ดมะขามเออคิดว่าคั่วกระบอกลืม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 
อืม
คั่วเม็ดมะขามนะคะ ไฟจะไหม้แล้ว เดี๋ยวสุกหรือยังชิมก่อน
เม็ดมะขาม
ชิมดูถ้าสุกแล้วเอามา
คอยน่ะคอยน่ะอยากเอา
ถ้าเม็ดเม็ดมะขามมะขามหวานมันจะไม่แข็งประดามันจะนุ่มใช่ใช่มันจะนุ่ม
มันเม็ดเล็กเนาะ อุ้ยสุกแล้วยะเดี๋ยวมันจะแข็ง
อ่าอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
เอาเลยสว
อะไรนะ
วัน
ไปบ้านไปบ้านดิ ถ้าฝนตกหนาวใส่
พี่ดาร้องน่ากลัวมากเลย
ทำไม
โอ้ยเหมือนไฟมันจะไหม้แบบนั้น
ชุดหนาหนาบ้างนะค่ะ
อ่า ไฟมันจะไหม้อีหลีเลยเนาะ
นะ
เดี๋ยวอุ่นข้าวเย็นดีกว่ายะ
เอออุ่นข้าวเย็นเลยเจ้าจะไปกินข้าวเย็นแบบนั้นอุ่นไม่ได้
นะ อืมอุ่นดีกว่า
เอออุ่นเลย เอาไปใส่น้ำพู
วิ่งอีกแล้ว
ถึงยังไงเราต้องอุ่นก่อน
อุ่นข้าวก่อนอุ่นข้าวก่อน
บรรยากาศดีจังเลยครับ
ค่ะ
พี่ว่าจะก่อไฟไม่ได้เนาะ
นี่นะคะเอฟ ซี แล้วป้าจะอ่านอันนู้นแล้วก็เครื่องนี้
อืมก่อได้อยู่
ใช่บ้าน ดูอันนี้ให้ค่อยหน่อย ค่อยละเมอฝันว่าค่อยเล่นโทรศัพท์
หนูไม่ได้เก่งขนาดนั้นแม่โทรศัพท์
ไม่ใช่มันมันต้องใส่ไปนี่มันพูดอย่างนี้ต้องใส่ไปกดอันนี้มัน ก็เลยว่าเอ๊ะ ละเมอว่าฝันว่าไป ตื่นมาแล้วมันเป็นอย่างนี้แล้วนี่ เจ้าต้องเก่งล่ะนี่
วิ่งวิ่งวิ่งมันจะได้หายหนาวมสี
ฉุกเฉินแม่รู้จักอะไรไหม
ไม่รู้แล้วก็
ทองค่ะสีทองสองร้อยบาทจ้าสีทองสองร้อยบาทจ้า
ก็ฝันว่าไปทำโทรศัพท์นี่แล้ว โอ้
โทรโทรเบอร์โทรนะคะ
เป็นอะไรคะ
ฝันว่า
ศูนย์แปดสี่เก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดห้าหนึ่งนะคะศูนย์แปดสี่เก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดห้าหนึ่งนะคะ
จะไปจับปู เห็นปูตัวแดงจึงคืงอยู่ก็เลยบอกว่า ไทยบ้านไทยบ้านน่ะลัดทางนี้นะน้ำเยอะ ก็เลยเอาโทรศัพท์มากดโทรหาเพื่อน ตื่นมาแล้วมันเป็นอย่างนี้เลย
โทรไม่ได้เลยบ่
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะเกิด
ไม่ใช่แล้วมันขึ้นอย่างนี้ก็เลยไม่กล้า
มือ
อะไร
ทำ
ไปโดนไอ้นั้น
ขึ้นกับโทรศัพท์
ฮะ
มือไปโดนไอ้
ป้าคำใสนะคะวิ่งมาหาป้า
ตุ่มอะไรสักอย่าง
เออใช่นั่นแหละ
ไทยบ้านด่วนนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะย่าสวัสดีจ้าอ่ะ
กินข้าวก่อนเด้อ โอ้ ข้าวขึ้นเหนียวแท้
ให้ป้าดานึ่งข้าวไม่ให้กินข้าวเย็นค่ะย่าบังคับเลย
ข้าวขึ้นเหนียวแท้
จะกินข้าวเย็นได้ยังไง
แล้วมันสีเขียวได้บ่ล่ะมันคือเหนียวแท้
เบิร์นแหละ
ก็
มันเป็นข้าวแดะแล้ว
ของของข่อยนะเอาจกถิ่มเบิดข่อยตาก
มันเป็นข้าวแดกแล้วนี่
อ่ะสวัสดีค่ะ
เป็นข้าวเหนียวอะไรนะ เป็นข้าวหลามแล้ว
อืม
<laughs>
ค่อยไม่กินแล้วค่อยมันมันเหนียวเกิน
โอ้ยเสียดายข้าวเลย
ถ้านั้นเรารวมกันกินซะ
เออ
มันเพราะว่า
มันจะได้หมดใช่ไหม
เจ้าค่อยก็กินคนเดียวเจ้ากินคนเดียวไปกินของค่อยเด้อวันนี้
เออ
เจ้าไม่ต้องกินหรอกอันนี้ไปตากแห้งเลย
อ้าวมันก็ไม่หมดแล้ว
ไม่หมดค่อยก็โอ๊ยกระตามันก็ใหญ่เลย
จะเอาไปทำเป็นข้าวพองบ่
อืมเอาไปทำอะไรก็ได้ ไปร้านก่อนวันนี้
เออมันนี้ไปร้านแต่เช้าบ่อีเบะ
ไปหาเงินแต่เช้า เออ
ไปไปไปเปิดร้านแต่เช้าเปิดเอาโชคเอาลาภ
ไปหาเงินก่อน นั่นแหละ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปอ่านเม้นท์ทีหลังนะคะ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
แปรเอ้ยแปรกินไหมข้าวฮะ
ได้วันละคลิป ได้วันละคลิปวันละสองคลิปก็
เออ จำปาก็อยากเข้ามานะ แต่จำปากลัวอยู่
กลัวอะไร
กลัวคน มันไม่คุ้นเคย
อื ม เห็นอยู่กับเจ้าคนก็มีเยอะแยะเต็มห้องไม่กลัวได้ไง
อ้าวมันกลัวนะ
ไม่ใช่หรอกมันห่วงเล่น
โอ้มันไม่สุก
หืม
มันไม่สุก
มันห่วงวิ่งเล่นตามถนนมากกว่า
มันห่วงวิ่งเล่นป่ะ
เออ
เดี๋ยวมันก็แอค
อย่า อย่าเอ็ก
อืมไม่อย่าได้ไงมันแอคได้
คุณสมพงษ์สวัสดีค่ะ
อย่าเอ็กนะ ต้องรถมาต้องรีบหลบนะ
มันหลบพอดีเนาะ
สวัสดีค่ะคุณสมพงษ์ Channel นะคะ
อืมมันกลัวอยู่มันกลัวอยู่ มันได้ยินเสียงรถมันก็รีบหลบเลย มันสุกอยู่ไหมคั่วเม็ดมะขามน่ะ
ไม่สุกข้าง
ไม่สุกข้างนึงบ่ อ้าวไฟก็มีลูกกระบัดเลย
ลุงวางเอสเพนเลยลุงวางนะ
โอ้ยภาพเงินมาภาพเงินมาเป็นตา
ลุงวางแกงปลาสุกแล้ว
ถูกแล้วบ่
อืม
เพิ่นได้เตาแก๊สเนาะ
เออ ได้เตาแก๊สค่อยว่าจะซื้ออยู่ ว่าจะซื้อของพี่ละวันอยู่
บ่
คือใหม่ไปเลยเขาไม่ขายแล้วเขา
อ๋อเราขายบ่
ฮะ
เขาไม่
เราจะขายต่อบ่
ไม่ขายแล้วบ่
อ่าลุงจิมประกาศขายร้านแม่ดา
อ่า คิดว่า โอ้ย ไม่มีปัญญาค่ะ
โอ้ยลุงเอื้อมไม่ถึง
เอื้อมไม่ถึงสูงเกินไป
ประดาเอารถประดานะ
เท่าไหร่นะ
หืม
สูงเกินไป
เท่าไหร่นะ
เอื้อมไม่ถึง
หกหมื่นเองไม่ได้
ก็นั่นแหละ ขนาดจะซื้อเตาแก๊สสองพันยังคิดอยู่นี่
มาเอาของค่อยไป
ว่างว่าง
ฮะ
เออ
ค่อยจะขายถูกให้ของค่อยอ่ะ
ว่าง
อะไร
เราแก๊สนะ
ร้าน
ว่าง
เออ
เอามาให้เบอร์เท่านั้น
ร้าน
อืมเอามาขายมากระบอกขายอะไร
เบี้ยจะขายเท่าไหร่ เบี้ยจะไปขายเสื้อผ้าที่ไหน
บ้าน
บ้านกกอก
อืมบ้านสามแยกนั่นแหละ
บ้านสามแยก
ว่างเอามาให้ป้าที่บ้านเอเธอเบอร์เท่าไหร่มา
เพราะว่า
ติดต่อถ้ามันติดต่อยากแท้
ค่อยต้องกลับไป เดี๋ยวรออันนี้ก่อนเจ้าเอาเลย
คุณเพชรวิภาดาสบายด
ของค่อยนะค่อยลงีอะไรนะ
ยามเช้าค่ะ
อันนั้นอย่างดีเด้อ
พี่จำนง
ค่อยลง อ่าเสาน่ะ
คุณภาษาอังกฤษน้อง
เฮงเด้อของค่อยน่ะ
คุณภาษาอังกฤษ
ลูกไม่มีอ่า
คุณพิพัฒน์คุณสิริพร
คนอยู่ด้วย
จะ
คุณ คุณ
สวัสดีค่ะคิดถึงจังค่ะ
มาเรียมนะคะ
คุยกันไปทักทายกันไปนะคะคุณภาษาอังกฤษ
สวัสดีค่ะคุณหอมใหญ่สวัสดีค่ะ
สวสวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณอะไรเนาะ
คุณสมพงษ์สวัสดีนะคะตอนนี้ได้อ่านไลน์ของ
คุณผ่านทางไลฟ์สดนะคะขอขอบคุณ
แล้วนะคะ เอฟซีนะไลน์นี้ก็
เอฟ ซี ที่ใจดีสั่งซื้อโกโก้ให้กับคุณยายนะคะ
ขอให้เอฟซี โอ้ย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 
คุณยายชอบมากเลย เพราะว่า ท่านจะกินโกโก้เป็นประจำ อ้าว มาแล้ว
นั่นมา ของยายา
มาแล้วค่ะออกไปและบลุงไปแล้วนะ
อืม ข้าวสุกแล้วนะคะ แม่ดาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณคุณวันดีนะคะ ที่สั่งซื้อสั่งโกโก้ให้กับคุณยายนะคะ ก็จะเอาแม่ดาก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ใจดีมีเมตตานะคะ คุณยายท่านคงดีใจมากเลยนะ
ฟักฟ้ามือคือเขาพอต่อบ่
เออ ให้เอาไปให้ให้น้องวิวมารับเอาที่ กกอกแล้วก็เอาไปให้ยาย
อืม
ข้าวก็สุกแล้วนะคะ
ค่อยว่าเยอะเอาไปให้ให้น้องวีออกมาเอาเลย ยังฝากมาผีอยู่
อ๋อเขาบอกว่าเอามาให้แม่ดาเห็นก่อน
บ่
อืมแม่ดาลืมเอาโทรศัพท์ไปนะคะ สี่กล่องแม่เนาะ
วิ่งไป วิ่งไปโดยไม่ได้คิดอะไร
ไม่ค่อยว่าจะเอาไปอยู่แต่ว่าเกรงใจนะกลัวว่าไม่ถ่ายไม่ได้นะ
โอ้ มาอีกแล้วนะคะ งานรำรัวๆวันนี้
ข้าวก็สุกแล้วนะคะ นี่ ก็จะใส่กล่องเลย นี
เดี๋ย่วขออนุญาตลงไลฟ์
ใส่กล่องเลยนะคะ
ค่ะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ
ข้าวสุกแล้ว
วันนี้กินไม่หมดก็
คะเจอกันไลฟ์ใหม่นะคะ
ทำขแดกงานเลยนะดาดา
เออมันเป็นได้แล้วนี่ เอาซื้องามาเลย เพราะว่ามันเหนียวแบบอุ้ยเป็นข้าวหลามแล้วนี่ ไม่รู้ว่าจะเคี้ยวได้หรือเปล่า โอ้ข้าวพอง ข้าวพองปิ้งแล้วนะนี่ ย่าปิ้งแล้ว
อู้นิ่มแล้วนิ่มแล้ว
โอ้ โอ้ อืม อร่อยมากๆเลย มันปิ้งง่ายเนาะอันนี้เนาะ
อืม อุ้งบอกเลย
ดอกอัญชัน
ลุงวาง ลุงวาง
อ
มาแม่มากินข้าวโพดไง
ืม
จ้า
กินข้าวพองแล้วนี่เคี้ยวอะไรแข็งๆเอาออกมาดูสิ
เอาเดี๋ยว
เม็ดมะขาม
ลงไลฟ์
<laughs> คิดว่า คิดว่าฟันปลอมหักเคี้ยวข้าวเคี้ยวข้าวพองคิดว่าฟันปลอมหักนะคะมันแข็งแข็งอ่ะตกใจหมดเลยเอาออกมาที่ไหนได้เป็นเม็ดมะขามโอ้โห
เออ เออ อืมค่อยมาคิดว่า
<laughs> ก็ก็คิดเหมือนกัน <laughs> เคี้ยวว่าอะไรทำไมมันแข็งแข็ง
คิดว่าเป็น คิดว่าเป็นกามอะไรมันหลุดออกมา
อืมอืม
เออตลกนะ เช้านี้เห็นไม่ได้เงียบกิ๊บนอนนิ่งจริงไม่ได้วันนี้อาบน้ำเสร็จก็ยังไม่ตื่น
อืม ค่อยนอนไม่หลับตอนดึกนะ หายใจหายใจฝืด มันอากาศมันเย็น สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ